กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดูเวลาข้างบนนะครับ หกโมงยี่สิบสาม ครับ คือเพิ่งเปิดคอมเนาะ เปิดคอมมาปุ๊บ แล้วก็มาดูมีการอัปเดตไหมอ่ะ มีครับ มีอัปเดต เรามาดูกันว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ อัปเดตของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ ก็จะมีบอกว่าแก้ไขปัญหา stun freeze ถาวร ตอนนี้ศัตรูจะมีช่วงเวลาเล็กน้อยในการเคลื่อนไหว ที่หลังจาก stun ในหยุดนิ่งในแต่ละครั้ง คือผมก็ไปลองแล้วนะ อัปเดตแล้วไปลองแล้วนะ ก็ไม่รู้สึกนะว่ามันมันมันยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้ ลองดูแล้วไม่เข้าใจ ก็ช่างมันก็ข้ามไปนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วของ Speedy and Horror ใช่ปะ Horus Horus นะอืม จะไม่ทับซ้อนกันในตอนนี้ จะไม่ทับซ้อนกันในตอนนี้ ในตอนนี้นะ คืออนาคตมันจะทับซ้อนกันใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าไอตัวฮอลัสตัวเนี้ยผมยังไม่มี ผมก็เลยไม่รู้นะครับ ต่อมา buff ความเร็วของฮอลัสจะไม่ปรับขนาดตามระดับดาวนะ ก็อย่างที่บอกคือยังไม่มีอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะครับ อันนี้เพิ่มจำนวนหินในตำนานที่มอบให้ในความสำเร็จประจำสัปดาห์อย่างมากนะครับ อย่างมาก อันนี้เมื่อกี้ผมไปดูมาละ ผมไปเก็บข้อมูลมาละ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ อ่ะ แล้วก็เรา reset กระดานผู้นำในในผู้นำลำดับความท้าทาย Evil Summoner นะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงข้างต้นครับ ก็จริงๆกระดานตัวนี้ก็ไม่น่ามีใครเข้าไปดูหรอก ผมเข้าไปดูก็บางคนมีนู่นอ่ะพันล้านล้านนู่นน่ะคะแนนอะไรไม่รู้เขางงเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูเกมกันดูครับ ปิ้งปิ้งนะครับ อ่ะขยายเต็มจอ <laughs> อ่ะเมื่อกี้นี้ก็อย่างที่บอกนะก็คือมาที่มันอันอันแรกเลยนะ อันแรกคือ stun ใช่ไหม stun กับ freeze มันจะอะไรนะ ขยับเล็กน้อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู ผมเอาเจ้าสลามไปวางไว้ แล้วก็มาดูกัน สังเกตช่วยสังเกตหน่อย มันยังไงเหรอเอาเฮ้ยทำงานสิเฮ้ย <laughs> เฮ้ย เออปึ้ม เห็นไหมก็ก็ไม่เห็นรู้สึกมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมว่ามันก็เหมือนเดิมหรือเปล่า ใช่ไหมอีกที อีกทีนึงอีกทีนึง กระโดดตึ้มดิ กระโดด โอ้ย ช้าแท้ อึ้ง ก็ไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปไป freeze ด้วย freeze เราไป freeze ด้วยเจ้านกฮูกกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง freeze ด้วยเจ้านกฮูกของเราตรงนี้ปิ้ง แล้วยังไง เกิดอะไรขึ้นเหรอ <laughs> ก็ ยอมแพ้จริงๆตัวนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อ่ะไปดูส่วนสำคัญที่เราต้องการกันดีกว่านั่นคือ หินตำนานแดงครับหินแดงประจำสัปดาห์ครับนี่ครับเปิดมาอันแรกนี่ ห้าร้อยเลยนะอันแรกนี่ห้าร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะทีนี้ดูก่อน อันเดิมนะครับเราจะได้หินแค่ ห้าก้อน ยี่สิบก้อน แล้วก็ห้าก้อน mission ละแปด mission ละแปดอันเอ้ยไม่ใช่ละ mission ละแปดอันนะครับ ก็ห้าสิบก้อนแปดอันใช่ไหมสิบก้อนแปดอันแล้วก็ห้าก้อนแปดอัน รวมทั้งหมดจะเป็นหกร้อยครับ ต่อสัปดาห์จะเป็นหกร้อยนะ แต่ตอนนี้ มันเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ละนะครับ เริ่มต้นที่สิบ น้อยสุดนะสิบ จะมีสิบอยู่แปดอันนะครับเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ จะมีสิบอยู่แปดอันนะครับ จะมีสามสิบอยู่สี่อันหนึ่ง สอง สองละ สาม สี่นะครับ อ่ะจะมีสามสิบอยู่สี่อันแล้วครับ แล้วก็จะมีห้าสิบอยู่แปดอันนะครับอ่ะหนึ่งครับนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกละเจ็ด แล้วก็แปดนะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งร้อยอยู่หนึ่งอัน หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งอัน สองร้อยหนึ่งอันนะครับ สามร้อยอีกหนึ่งอันนะครับและสุดท้ายอยู่ที่ ห้าร้อยนะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ หนึ่งสัปดาห์ได้หินทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก้อน เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ จากสัปดาห์ละหกร้อยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก้อน เยอะมาก แต่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่าอันไหนมัน ต้องอะไรบ้างเพราะว่า อันนี้อันเดิมผมทำผ่านหมดเลยครับ ก็อย่างที่บอก ตรงนี้ work from home ครับทำผ่านหมดแหละ แต่ถ้าเกิดไปทำงานเมื่อไหร่แล้วก็ สักสองร้อยก็น่าจะถึงอยู่มั้งสองร้อยสามร้อยสักครึ่งหนึ่งอะจากพันเจ็ดผมน่าจะได้สัก แปดร้อยน่าจะถึงอยู่นะ ครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้หินนะครับจากหกร้อยเพิ่มเป็นพันเจ็ดร้อยเยอะมากครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งกระดานนะครับ กระดานไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าอีวิวตัวนี้นะครับ มันจะมีถ้วยนี่อยู่เห็นไหมตัวใหม่ถ้วยนี้ไหม <coughs> นะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะอันนี้แหละตัวน่าจะนี้น่าจะ leaderboard ตัวนี้ผมว่านะ เดานะไม่แน่ใจเพราะผมเคยเข้ามาผมเคยเข้ามาดูบางคนมีคะแนนโอ้โหเป็นเป็น ไอ้พันล้านล้านอ่ะครับเยอะมากอ่ะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาดูว่าคะแนนเหลือแค่เนี้ยเหลือสามล้านเนี่ยล้านกว่าๆนี่เห็นไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่หรือเปล่านะ เออนะครับ หรือเราลองเล่นดูไหมเราลองเล่นดูไหมดูว่าคะแนนเราจะขึ้นมาตรงนี้ไหมไหมลองนะ โอเคมาแล้วก็ลองเลยดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อเรือตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตรงนี้มั้งใช่ไหม เออเออเออนี่มากกว่า เก้า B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  โอ้โหมัน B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  กันเลยเหรอ โอ้ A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  เดี๋ยวไปสู้เขาเลยเรา B B ไม่ถึงเลย มาดูตรงนี้มั้ง แล้วมันมีผลอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลย Top Rank Your Rank แล้ว rank เราอยู่ไหน <laughs> อ๋อ มันเพิ่งอัปเดต ผมยังไม่ได้เล่น เออช่างมันเถอะ คืออันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ นี่ไง เออ นี่ไง Ranking Event Review เนี่ย เออ เออ เพิ่งเคยเพิ่งเคยดูเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่รู้มันคืออะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนาะ ในการอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ อืม ทำไมเสียงหายหาย เหมือนมีอะไรติดคอนะครับ อ่ะ โอเคก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมได้ไหม เมื่อกี้เราดูครับ เดี๋ยวผมดูมีตัวใหม่โผล่มาเพิ่มปะ ไม่แน่ไม่แน่มีปะ มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวฮอลัสใช่ไหมไม่รู้ตัวไหนสักตัวหนึ่งแหละ ผมยังไม่มีแหละอย่างว่านะครับ อ่า ตัวนี้มีอะไรเพิ่มไหม ขยับสิลูก ก็ไม่มีนะครับ อ่ะ ก็คงอัปเดตอย่างที่เขาบอกนะครับ มีเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูครับ มีอะไรบ้างอย่างที่เห็นนะครับ ก็เห็นชัดเจนเลยก็คือเก็บหินแดงเนาะจากหกร้อยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชัดเจนที่สุดละ อย่างอื่น ไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。